ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้ Home of Know จะมีอะไรมานำเสนอ เชิญรับชมได้เลยค่ะ วิธีป้องกันสิบสัตว์รบกวนในบ้าน เพื่อการใช้ชีวิตปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดี การที่สัตว์รบกวนบุกบ้านนับเป็นปัญหาที่น่าปวดหัว ซึ่งหลายครัวเรือนมักจะต้องพบเจอไม่ว่าจะเป็นหนู มด แมลงสาบ แมลงวัน และอื่นๆอีกมากมาย ต่างก็เป็นสิ่งที่น่ารำคาญต่อการใช้ชีวิตประจำวัน นอกจากพวกมันจะทำให้อาหารเน่าเสียแล้ว บางครั้งพวกมันก็ยังทำให้เสื้อผ้าหรือเฟอร์นิเจอร์ได้รับความเสียหาย หรือบางทีก็ทำให้เด็กหรือสัตว์เลี้ยงในบ้านต้องหวาดกลัว แล้ววันนี้ช่อง Home of Know ของเราจะพาเพื่อนๆไปชม สิบ วิธีป้องกันสัตว์รบกวนในบ้าน สำหรับบ้านที่ประสบกับปัญหาสัตว์รบกวนบุกบ้านบ่อยๆ ลองมาดูวิธีแก้ไขปัญหากันได้เลยค่ะ หนึ่ง หนู หนูบ้านที่มีขนาดใหญ่กว่าแมลงทั่วไปมักจะอาศัยอยู่ตามท่อหรือที่ชื้นๆ มักจะแอบกินอาหารที่อยู่ครัวบ่อยๆ หากพบหนูในบ้านวิธีแก้ปัญหาก็คือ ต้องตรวจสอบช่องหรือรูต่างๆ ที่เป็นทางเข้าทางออกของหนูและจัดการปิดมันซะ หรืออาจใช้กาวดักหนูก็ได้ค่ะ แต่เวลาใช้ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงและคนในบ้านค่ะ สอง แมลงวัน หากคุณเริ่มรู้สึกว่าแมลงวันในบ้านเริ่มเยอะมากขึ้นทุกทีแล้ว แนะนำให้ไปตรวจสอบในบ้านว่ามีอาหารเน่าเสียหรือไม่ เพราะอาหารพวกนี้เป็นต้นตอของแมลงวัน โดยเฉพาะอาหารที่เน่าเสียอาจเป็นแหล่งวางไข่ของแมลงวันได้ ต้องกำจัดโดยด่วนหากแมลงวันมีมากเกินไป อาจจะใช้วิธีดักแมลงวันด้วยกาวดักแมลงวันก็ได้ค่ะ สาม มด มดคือสัตว์รบกวนที่พบเจอได้เป็นปกติในแทบทุกวัน ปัญหาก็คือพวกมันมักจะชอบมาตอมอาหารโดยเฉพาะเมนูของหวานที่มีน้ำตาลเยอะเป็นพิเศษ สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกก็คือ หมั่นเช็คดูว่าในบ้านเรามีขยะที่ลืมทิ้งหรือไม่ เพราะขยะที่มีเศษอาหารอยู่นั้นก็เป็นตัวดึงดูดที่ทำให้มดมาบุกบ้าน หรือหากเกินรับมือก็ลองใช้ผงแป้งไล่มดก็ได้ค่ะ สี่ แมงมุม แมงมุมนั้นเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมาก ดังนั้นหากเป็นไปได้ไม่ควรกำจัดมัน แต่ใช้วิธีไล่มันออกจากบ้านแทน ซึ่งวิธีนี้ก็คือกำจัดใยของมันให้สิ้นซากด้วยเครื่องดูดฝุ่นซะ เป็นวิธีง่ายและมีประสิทธิภาพมากค่ะ ห้า เห็บ เห็บเป็นสัตว์ค่อนข้างอันตรายเพราะมีเชื้อโรค เป็นภัยต่อชีวิต ปกติมักจะพบในสัตว์เลี้ยง หากพบเจอในบ้าน จะต้องทำการกำจัดออกไปให้หมด โดยใช้วิธีดูดฝุ่น ให้เห็บไปอยู่ในถุงเก็บฝุ่นก่อนนำไปทิ้ง หรือหากหนักจริงๆ อาจจำเป็นต้องเรียกใช้บริการกำจัดเห็บ หรือฉีดยาฆ่าแมลง วิธีป้องกันเห็บบุกบ้านก็คือ ต้องหมั่นทำความสะอาดบ้าน อย่าให้บ้านรก โดยเฉพาะกองเสื้อผ้า ที่ยังไม่ได้ซัก เป็นแหล่งอยู่อาศัยชั้นดีของเห็บเลยล่ะค่ะ ข้อแนะนำก็คือ ให้ตัดเล็มหญ้าบ่อยๆ ให้แดดส่องทั่วถึง เพราะเห็บมักกลัวแสงแดดเป็นที่สุดค่ะ หก แมลงปีกแข็ง แมลงปีกแข็งตัวเล็กๆ ที่พบเจอได้เป็นประจำวันในห้องครัว สร้างความรำคาญให้แม่บ้านนักต่อนัก เช่นเดียวกับมด คือพวกมันมักจะชอบตอมอาหาร จนทำให้อาหารเน่าเสียบ่อยๆ วิธีป้องกันก็คือ ทำความสะอาดห้องครัวด้วยผสมน้ำส้มสายชู ครึ่งต่อครึ่ง ชุบผ้าหมาดๆแล้วเช็ดทำความสะอาดบริเวณที่พบแมลงปีกแข็ง นอกจากนี้ก็ต้องไม่ลืมเก็บขนมหรือของทานเหลือให้เรียบร้อยนะคะ เจ็ด ผีเสื้อกลางคืน หากในบ้านคุณมีเสื้อโค้ทขนสัตว์อยู่แล้วก็ คุณควรจะต้องระวังผีเสื้อกลางคืนให้ดี เพราะขนสัตว์หรือผ้าสิ่งทอนั้นเป็นอาหารชั้นดีของตัวอ่อนผีเสื้อกลางคืน วิธีป้องกันก็คือ ห้ามเอาเสื้อผ้าสกปรก ที่ไม่ได้ซักทิ้งไว้นานเกินไป เพราะกลิ่นเหม็นจากเสื้อผ้าจะล่อให้ผีเสื้อกลางคืนเข้ามาวางไข่ได้ค่ะ นอกจากนั้นผีเสื้อกลางคืนยังไม่ชอบกลิ่นสมุนไพร พวกลาเวนเดอร์ โรสแมรี่ ลองวางผงพวกนี้ไว้ในห้องก็ป้องกันพวกมันได้แล้วค่ะ แปด งู งูนับได้ว่าเป็นสัตว์รบกวนที่อันตรายและรับมือได้ยากที่สุด เมื่อเจองูในบ้านคุณสามารถใช้ไม้กวาดปัดไล่ออกไปจากบ้านได้ นอกจากนั้นโทรเรียกหน่วยกู้ภัยให้มาจัดการงู ที่อยู่ในละแวกชุมชนของคุณ วิธีป้องกันงูก็คือต้องหมั่นดูแลสวน อย่าให้สวนรก เพราะหญ้าในสวนรกๆ มักจะเป็นที่ซ่อนตัวของสัตว์ร้ายต่างๆ โดยเฉพาะงูนั่นเองค่ะ เก้า เหาไม้ หากพบเจอเหาไม้ในบ้าน แสดงว่าบ้านคุณมีความชื้นที่ค่อนข้างสูงปกติ เพราะพวกมันมักอาศัยอยู่ในกองขยะ ก้อนดิน ไม้กระดาน หรือสิ่งของเน่าเปื่อยต่างๆ ไม่เป็นพาหะโรคใดๆ เพียงแต่สร้างความรำคาญเท่านั้น วิธีกำจัดมันก็คือ ให้ตรวจรอบรอยรั่วของท่อน้ำ และจัดการปิดให้เรียบร้อย หากมีรอยรั่วปรากฏอยู่ ทำให้เกิดความชื้นภายในพื้นที่บริเวณนั้น ทำให้เกิดเหาไม้ขึ้นนั่นเองค่ะ สิบ แมลงสาบ แมลงสาบ คือสัตว์รบกวนที่หลายคนกลัวและขยะแขยง สาเหตุมักมาจากซิงค์ล้างจานที่สกปรก เศษอาหารที่เหลือทิ้ง และไม่ทำความสะอาด รวมไปถึงถุงขยะที่ลืมทิ้ง ทั้งหมดต่างเป็นแหล่งที่อยู่และอาหารของแมลงสาบ หมั่นทำความสะอาดบริเวณสิ่งสกปรกดังกล่าวเป็นประจำ เพื่อไม่ให้พวกมันมาทำรังและวางไข่ได้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆ จะชอบไอเดียที่ Home of Know มานำเสนอในวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Home of Know ด้วยนะคะ